ตามเป็นพอดีเหรอ ว้าว เยอะมาก เอา
ใบแดงนะคะหนึ่งใบแดงเท่านั้นค่ะ ใส่สอบค่ะ ต่อไปกระสอบค่ะ
เน้นถุงค่ะจบ ร้านส้มตำเน้นถุงแล้วก็เน้นเอ่อมะเขือเทศนะคะส่วนร้านน้ำเน้น ทำ
<laughs> น้ำแข็งกับมุกค่ะ เห็นไหมแม่มันโยกูดอะ
เดี๋ยวว่าขนมจีนค่ะถูกมากขนมจีน กำไรเท่าไหร่คะ ไม่อยากจะพูดอย่าเพิ่งพูดค่ะเดี๋ยวมันออกคลิป
แม่กุ้งต้องสิบตัวเนี่ย กำไรน้อยค่ะแม่
อะไรอะไรที่กำไรเยอะคะ
อันนี้แหละ
<chuckles>